นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ออกพื้นที่โครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ และออกเยี่ยมผู้ป่วยตามบ้านที่วัดชัยศรีหนองหว้าอำเภอชื่นชม เพื่อส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมของประชาชนในทุกกลุ่มอายุในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ 17 กันยายน นายกองโท ดร.คมคายอุดรพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม และรองศาสตราจารย์ นายแพทย์วีรยุทธ์แดนศรีแก้ว รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ออกพื้นที่โครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ และออกเยี่ยมผู้ป่วยตามบ้านที่วัดชัยศรีหนองหว้า ตำบลหนองหว้า อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม เพื่อส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมของประชาชน ทุกกลุ่มอายุในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม